สวัสดีค่ะ พบกับครูสวยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในวันนี้นะคะจะเป็นการบวกเลขสามจำนวนนะคะ การบวกจำนวนสามจำนวนนะคะก็คือ นะคะการบวกเลข ทั้งหมดสามตัวนะคะหรือเขาเรียกว่าสามจำนวนนั่นเองนะคะ จะเริ่มจากสองจำนวนก่อนนะคะลูกมาดูในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะเปิดมาหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนนะคะ หาผลบวกนะคะ เขากำหนดให้นะคะมีนะคะสี่เหลี่ยมในช่องนะคะก็คือช่องที่กลุ่มที่หนึ่งนะคะครูเสยเรียกเป็นกลุ่มเนาะมีทั้งหมดสามกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งมีอยู่สี่รูปนะคะ กลุ่มที่สองมีสี่เหลี่ยมสามรูปนะคะ กลุ่มที่สามมีสี่เหลี่ยมเจ็ดรูปนะคะ เราก็จะมาเขียนโจทย์นะคะ เวลานักเรียนบวกนะคะนักเรียนจะต้องนะคะบวกเลขสองตัวก่อนก็คือโจทย์ที่หนึ่งกับโจทย์ที่สองก่อนนะคะ ก็คือสี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดนะคะ หรือเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับ สิบสี่นั่นเองนะคะอ่ามาดูซิอ่าเจ็ดบวกเจ็ดยังไงนะคะ นักเรียนมาดูนะคะสี่บวกสามก็คือสี่ตัวนี้นะคะที่เราเอามาจากรูปภาพในช่องว่างนะคะสามตัวนี้นะคะสามตัวนี้เราก็มาจากรูปภาพนะคะ เราก็จะได้สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดนะคะ นั่นคือเจ็ดตัวนี้คือผลรวมของสี่กับสามนะคะ เราก็จะนำมาเขียนนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนบวกด้วยเจ็ด เจ็ดตัวนี้นะคะเจ็ดตัวที่สองก็คือเจ็ดที่อยู่ในรูป กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ดังนั้นนะคะสี่บวกสามบวกเจ็ดก็ได้เท่ากับสิบสี่นั่นเองนะคะ อ่ามาดูข้อที่สองค่ะมีทั้งหมดสามกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งมี ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด เจ็ดช่องนะคะ กลุ่มที่สองมีอยู่ห้าช่อง และกลุ่มที่สามมีอยู่แปดช่องนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเอาเจ็ดกับห้านะคะมาบวกกันก่อน เราก็จะเขียนได้เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสองนะคะ เราก็เอาผลรวมของเขานะคะ มาเขียนลงไปข้างหน้านะคะ ก็คือสิบสองก็มาบวกกับแปดตัวนี้นะคะก็จะได้ยี่สิบนะคะ ดังนั้นนะคะเจ็ดบวกห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบนั่นเองนะคะ นักเรียนไม่ต้องงงนะคะ เวลาเราบวกเลขนะคะ ให้นักเรียนบวกไปทีละสองตัวก่อนนะคะลูก เราบวก ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก่อน พอบวกกันแล้วปุ๊บ แล้วก็คำตอบของตัวที่หนึ่งที่สองมาบวกกับตัวที่สามนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะลูก มาดูในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองนะคะ นักเรียนดูนะคะ หาผลบวกนะคะ เราก็จะเอานะคะ อ่า แปดบวกเก้าแบบนี้นะคะแปดบวกเก้านักเรียนสามารถเขียนลูกศรหรือตัวสีแดงลงไปได้เลยนะคะเพื่อนักเรียนจะไม่ได้งงนะคะคุณครูจะจับตัวนะคะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมาบวกกันก่อนนะคะก็ได้เท่ากับ สิบเจ็ดใช่ไหมคะก็จะได้สิบเจ็ดมาบวกกับแปด โจทย์ก็จะย้ายออกมาแบบนี้นะคะได้สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบห้านะคะส่วนข้อที่สองนะคะคุณครูก็จะเอา อ่าห้าบวกห้าได้เท่ากับ ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบนะคะเราก็จะกลายเป็นสิบบวกห้านะคะสิบบวกห้าได้เท่ากับสิบห้านะคะเหมือนตัวอย่างเลยนะคะต่อมานะคะคุณครูก็จะเอาหนึ่งบวกเก้าดีกว่านะคะอันนี้เขาเรียกว่าการจับคู่สิบนะคะเป็นการบวกอีกแบบหนึ่งนะคะเราก็จะได้หกบวกสิบนะคะมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะหกบวกสิบก็จะได้สิบหกนั่นเองนะคะอ่าคำตอบก็จะได้แบบนี้นะคะส่วนมาดูนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะเป็นการบวกเลขในรูปกระจายมาตั้งสามรูปนะคะอ่าโดยนะคะข้อที่สามนะคะ โดยข้อที่สามโจทย์กำหนดให้เรานะคะก็คือ สิบสามนะคะคือคำตอบนะคะเราก็มาหาค่ะว่าอะไรบวกกันแล้วได้สิบสามซึ่งนะคะมันแยกออกมาเป็นหนึ่งเป็นห้าไปแล้วเขาแยกออกไปหกแล้วหกจำนวนแล้วดังนั้นเราก็จะมาหาจำนวนถัดไปที่บวกกันแล้วได้สิบสามเราก็หกไว้ในใจนะคะ หกไว้ในใจหกมาจากไหนหกมาจากห้าบวกหนึ่งนะคะหกไว้ในใจแล้วนับไปถึงสิบสาม หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเรายกขึ้นมาเท่าไหร่เราบวกขึ้นมาเท่าไหร่เราบวกเราบวกขึ้นมาเรานับขึ้นมาเจ็ดนะคะแสดงว่าคำตอบก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะต่อมานะคะข้อที่สองนะคะอ่าหกกับสี่นะคะซึ่งนะคะเขากำหนดให้คำตอบคือสิบห้าเราจะมาหาดูว่าอะไรบวกกันแล้วได้สิบห้าบ้าง อ่าซึ่งโจทย์กำหนดให้หกกับสี่ซึ่งหกบวกสี่เป็นสิบได้สิบแล้วอีกเหลืออีกเท่าไหร่ถึงจะถึงสิบห้านะคะเหลืออีกห้านะคะก็จะได้หก สี่ ห้านั่นเองนะคะต่อมาข้อที่สามนะคะอะไรบวกกันแล้วได้สิบบ้าง อะไรบวกกันแล้วได้สิบบ้างอ่ะข้อนี้มีเจ็ดนะคะ แล้วก็สามแล้วก็ศูนย์นะคะต่อมาข้อที่สี่ค่ะสิบสี่นะคะอะไรบวกกันแล้วได้สิบสี่บ้างนะคะก็จะได้สี่กับสองนั่นเองนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะมาดูในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหมือนเดิมนะคะข้างล่างนะคะข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้นะคะครูสวยนะคะ จะให้นักเรียน เอาไปทำเป็นการบ้านนะคะทำเองนะคะทำเองทำเป็นการบ้านทำยังไงนะคะอ่านักเรียนมาดูแค่ โจทย์ข้อที่สี่เขาบอกว่าช่วยหนู และไก่หาอาหารโดยระบายสีช่องที่มีผลบวกเท่ากัน ผลบวกในแต่ละจุด ในช่องจุดเริ่มต้นอ่าดูดิสิคะหนูนะคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเราจะต้องหาคำตอบที่บวกกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะช่องของหนู สี่บวกสองบวกหก สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองดังนั้นเราจะต้องหาช่องที่บวกกันแล้วได้สิบสองนะคะแล้วระบายสี ให้เป็นสีเดียวกันซึ่งกำหนดก็ได้นะคะอาจจะหนูอาจจะเป็นสีฟ้านะคะสิบสองระบายสีฟ้านะคะอ่า หรือนะคะสิบสองระบายสีอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนกำหนดนะคะขอให้เป็นสีเดียวกันของหนูนะคะเราก็จะมาหาคำตอบของหนูก่อนว่าอะไรบวกกันแล้วได้สิบสองบ้างนะคะมีอะไรบ้างคะ อ่า เจ็ดบวกสองบวกสามนะคะหรือ หนึ่งบวกสองบวกเก้าหรือ ห้าบวกสามบวกสี่หรือ แปดบวกสองบวกสองหรือ สี่บวกแปดบวกศูนย์หรือ ห้าบวกหนึ่งบวกหกอันนี้คือ อันนี้คืออะไรคะช่องที่บวกกันแล้วได้สิบสองซึ่งเท่ากับหนูนะคะเท่ากับหนูครูสวยกำหนดสีฟ้าไปเลยนะคะส่วนนะคะที่นักเรียนจะต้องหาเองคือช่องของไก่นะคะไก่นะคะมีค่าทั้งหมดเท่าไหร่คะในช่องของไก่ก็คือสี่บวกหกได้เท่ากับสิบ สิบบวกแปดได้เท่ากับสิบแปดดังนั้นนักเรียนจะต้องหาเองนะคะของวันนี้ก็คืออะไรนะคะบวกกันแล้วได้สิบแปดบ้านมีช่องไหนบ้างนะคะแล้วให้นักเรียนระบายสีลงไปอาจจะเป็นสีชมพูอาครูสวย ใบให้หนึ่งข้อเฉลยให้หนึ่งข้อนะคะสำหรับไก่นะคะอะไรบวกกันแล้วได้สิบแปดบ้างนะคะเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดถ้าสิบแปดระบายสีลงไปเลยนะคะแบบนี้นะคะหรือนะคะเก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนที่เหลือนักเรียนไปหาเองนะคะเหลืออีกแค่สามช่องนะคะนักเรียนลองหาเองเหลือแค่สามช่องนะคะให้นักเรียนลองหาเองสำหรับวันนี้ครูสวยก็ขอบคุณมากเลยนะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีนะคะ อ้อไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะเดี๋ยวครูสวยจะจะตรวจในชั่วโมงเรียนนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ